กราบสวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปเพียงสั้นๆเพียงเท่านั้น ที่ผมจะมาทำการวิเคราะห์กลุ่มดาวของ Kazuha ว่ากลุ่มดาวเท่าไหร่คุ้มค่าที่สุดสำหรับณปัจจุบันนี้การเก็บ Primogem เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายดายแต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอสำหรับตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอายากะ โยอิมิยะ ซายุ หรือว่าจะเป็นไรเดนก็ตาม เพื่อนๆ Primogem ของผมไม่เพียงพออย่างแน่นอน ดังนั้นผมเลยทำคลิปนี้เพื่อมาใช้ในการประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังจะต้องบริหารเจ้าตัว Primogem ว่าควรจะปลดกลุ่มดาวเท่าไหร่ดี ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นตรงกับผมก็แนะนำว่าให้ปลดกลุ่มดาวตรงกับผมเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นที่ต่างจากผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย เพื่อจะทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนใจจากการปลดกลุ่มดาวที่ผมจะพูดต่อจากนี้ก็เป็นได้สำหรับกลุ่มดาวของ Kazuha ที่ผมจะเลือกเนี่ยคือกลุ่มดาว C0 เพราะว่าต่อให้เราปลดกลุ่มดาว C1 C2 C3 C4 ยัน C5 ก็ตาม ไม่ได้ทำให้ Kazuha เนี่ยเปลี่ยนสไตล์การเล่นเลย เจ้ากลุ่มดาว C2 กับ C1 เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในกรณีที่เราสามารถใช้ Kazuha Slash ได้ ถ้าเราไม่สามารถใช้ Kazuha Slash ได้เนี่ยก็คือกลุ่มดาวทั้งสองเนี่ยจบเห่เลย ไม่ว่าจะเป็นบวกค่าความชำนาญธาตุให้กับทุกคนในทีม 200 หน่วย หรือ reset cooldown ธาตุชิฮายาบุรุเนี่ยจะต้องใช้ Kazuha Slash ก่อนเสมออีกเช่นกัน จุดนี้ผมไม่รู้ว่าสามารถใช้ Kazuha Slash ได้บ่อยแค่ไหน โดยเหตุปัจจัยนี้ผมเลยให้กลุ่มดาว C0 เป็นกลุ่มดาวที่คุ้มค่าที่สุดและเพียงพอแล้ว ส่วนกลุ่มดาว C6 เนี่ยผมมองว่ามันเกินตัวไปหน่อย ตัวละครในอนาคตหลาย ๆ ตัวเนี่ยผมมั่นใจว่าจะสร้าง damage ได้มากกว่าการปลดกลุ่มดาว C6 ของ Kazuha โดยที่ว่าไม่ต้องปลดกลุ่มดาวเยอะแยะอะไรมากมาย ดีไม่ดี C0 ของตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ยอาจจะเก่งกว่า Kazuha ก็เป็นได้ แถม Kazuha เนี่ยมีข้อเสียอย่างใหญ่หลวงก็คือ สมมติว่าถ้าทำปฏิกิริยาธาตุรูปแบบการกระจายเนี่ยดันไปตรงกับธาตุความต้านทานของศัตรูเนี่ยคือไม่สร้าง damage เลย ด้วยเหตุปัจจัยนี้ผมเลยให้ Kazuha เนี่ยเพียงแค่ C0 เท่านั้น และเก็บเจ้าตัว Primogem เนี่ยไปสุ่มหาเจ้าดาบ Freedom Sworn ดีกว่า ที่มีความสามารถที่น่าสนใจมาก ๆ คือเมื่อทำปฏิกิริยาธาตุ2ครั้งเนี่ยจะ boost ในเรื่องของพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ในทีมถึง 12 วินาทีสำหรับการขัด1เนี่ย boost ให้ถึง 20% ถือว่าเยอะมาก ๆ และ boost เพิ่มเติมอีก 16% ให้กับการโจมตีปกติ การพุ่งโจมตีและการชาร์จโจมตีณจุดนี้จะเหมาะกับตัวละครในอนาคตอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอายากาศที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ หรือโยอิมิยะ ซึ่ง 2 ตัวละครนี้จะเน้นการโจมตีปกติอย่างมาก ซึ่ง Kazuha เนี่ยก็มาประจวบเหมาะพอดีเลย ที่จะช่วย support ให้กับน้องๆ waifu ของผมเนี่ยสามารถโจมตีได้รุนแรงมากขึ้นสำหรับวันนี้ MGspace เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอในคลิปหน้ากับคลิปการสุ่มหาเจ้าตัว Kazuha ว่าผมจะต้องเสียเจ้าตัว Primogem ไปสักเท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วย See you again บ๊ายบาย